วอลเลย์บอลชายไทยประเดิมนัดแรกไล่ทุบเวียดนามชนะขาดลอย ในการแข่งขันวอลเลย์บอลชาย ซี วี.ลีก 2023 จากประเทศอินโดนีเซีย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้แอดมินมีความคิดเห็นของชาวเวียดนามมาฝากนะครับก่อนจะไปรับชมเรื่องราวก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมสนับสนุนช่องสมรภูมิคอมเมนต์ให้เติบโตด้วยการกดไลค์กดติดตามแสดงความคิดเห็นพอให้ได้ค่ามาม่าค่าปลากระป๋องนะครับการแข่งขันวอลเลย์บอลชาย ซี วี.ลีก 2023 สัปดาห์ที่ 1 ระหว่างวันที่ 21 ถึงวันที่ 23 กรกฎาคม 2566 ซึ่งทำการแข่งขันที่กรุงจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซีย เกมนี้เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนาม ซึ่งโค้ชปาร์คกีวอนจัดเต็ม 6 คนแรกประกอบไปด้วยประเสริฐปิ่นแก้ว นภาเดชพินิจดี อนุรักษ์พันรำ กฤษรานินสวัย บุญยฤทธิ์วงธรและมีศิวดลสรรหาธรรมเป็นตัวรับอิสระนะครับในเซตแรกเริ่มเกมได้อย่างคู่ขี้สูสีก่อนจะเป็นทีมชาติเวียดนามนะครับทำได้ดีนำห่างถึง 12-8 แต่ว่าไทยทำแต้มไล่จี้เวียดนามไล่เบียดกันอย่างสูสีซึ่งสามารถแซงได้และสุดท้ายจะเป็นทีมชาติไทยนะครับที่เก็บเซตแรกไปก่อน 25-23 ในเซตที่ 2 เปิดหัวมาคล้ายกับเซตแรกนะครับท่านผู้ชมครับสู้กันอย่างสูสีในช่วงแรกๆก่อนที่เวียดนามจะมีลูกฮึดทำแต้มแซงได้ 10-8 แต่ว่าทีมชาติไทยพยายามไล่จี้โดยมีเต้ยอนุรักษ์เป็นตัวทำแต้มเวียดนามไม่สามารถปิดเกมรุกของเต้ยอนุรักษ์ได้จนทำให้ไทยปิดเซตได้อีกครั้ง 28-26 นำ 2-0 เซตและในเซตที่ 3 ไม่ต้องพูดถึงนะครับหลังจากที่ทีมชาติไทยนวดทีมชาติเวียดนามตลอดทั้งเกมในเซตที่ 2 ทัพดาวทองต้านไม่ไหวไทยทำแต้มนำห่าง 15-12 นะครับก่อนที่จะปิดเซตไปได้แบบสบายๆ 25-21 จบเกมทีมชาติไทยเอาชนะไป 3-0 เซต 25-23 28-26 และ 25-21 จากผลการแข่งขันดังกล่าวนะครับเดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามกันโดยชาวเวียดนามคนแรกได้โทษทีมวอลเลย์บอลของตนเองว่าเวียดนามไม่มีเกมที่พัฒนาไม่เคยดูการแข่งขันวอลเลย์บอลระดับโลกแต่เรียนรู้รูปแบบการเล่นแบบเก่าๆชาวเวียดนามคนถัดมาได้เปรียบเทียบการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนามว่าวอลเลย์บอลชายวอลเลย์บอลหญิงแพ้ตลอดกาลแต่ไม่รู้สึกอาย ความคิดเห็นของคนถัดมานะครับบอกว่าวิธีเล่นแบบเก่าๆบอลแรกช่วยไม่ได้เสียเยอะโดยทั่วไปแล้วฉันดูแล้วเศร้าส่วนคนถัดมาได้เปรียบเทียบทีมวอลเลย์บอลเวียดนามกับทีมวอลเลย์บอลกัมพูชาว่าไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกมันก็เป็นอย่างที่คุ้นเคยในไม่ช้ากัมพูชาก็จะแซงหน้าเรา ชาวเวียดนามคนถัดมาได้กล่าวว่า พวกเจ้าไร้ประสบการณ์เกินไป ต้องใช้เวลาฝึกฝน เจ้าแพ้การต่อสู้ครั้งนี้ แต่เจ้าต้องคิดให้มากกว่านี้ คนต่อมาได้ออกมาตัดพ้อนะครับ โดยเขาบอกว่า ดูแล้วน่าเบื่อ ไม่คุ้มค่าที่จะแพ้ ไม่เข้าใจว่าพวกคุณเล่นอย่างไร เหมือนว่าไม่ต้องการชนะ เจอไทย 3-0 เซต พรุ่งนี้เจออินโดนีเซียอีก 3-0 ความคิดเห็นคนถัดมาบอกว่า ชาวเวียดนามสูญเสียเทคนิคการต่อสู้ทั้งหมด และต้องเรียนรู้การฝึกฝนจำนวนมากสำหรับเยาวชน ระดับไม่ดีพอที่จะเล่นงานทีมชาติไทยได้ จากความคิดเห็นนี้คนถัดมาได้เข้ามาตอบกลับว่า กัมพูชาจะเอาชนะเราได้ในไม่ช้าก็เร็ว ส่วนคนถัดมาได้แสดงความคิดเห็นแบบประชดประชันนะครับ โดยเขาบอกว่าเวียดนามดีที่สุดเสมอ คนถัดมาบอกว่าวอลเลย์บอลผ่านตลอดกาลไม่สามารถเอาชนะประเทศไทยได้ คอมเมนต์ถัดมาครับ มองรูปแบบของโค้ชฉันก็รู้หมดแล้ว ส่วนคนถัดมาได้เข้ามาตัดพ้อว่า ชนะเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึง แพ้เป็นเรื่องธรรมดา ฉันชินแล้ว ชาวเวียดนามคนถัดมาได้แสดงความคิดเห็นว่า หากโค้ชอนุรักษ์นิยมมากเกินไป กลยุทธ์ก็จะอ่อนแอ ดังนั้นจึงอยากที่จะสร้างความแตกต่าง ความคิดเห็นคนถัดมาบอกว่า ฉันกำลังดูการเล่นของญี่ปุ่น อยู่ๆ ฉันมองกลับมาที่เวียดนาม ฉันแทบไม่อยากดู คนถัดมาได้เข้ามากล่าวถึงโค้ชของทีมชาติเวียดนามเอง โดยเขาบอกว่าผู้เล่นของเราไม่ได้อ่อนแอ แต่โค้ชของเรามันน่าเบื่อมาก ชาวเวียดนามคนถัดมาครับ นักกีฬาของเวียดนามทุกรุ่นไม่สามารถที่จะแซงไทยได้ คนถัดมาได้กล่าวว่า คุณต้องได้รับความหลากหลายและเก่งกาจ จังหวะไหนคุณก็สามารถบุกได้ แท็กติกจะช่วยให้คุณชนะ คุณต้องฝึกการเล่นลูก 3 เมตรด้วย คอมเมนต์ถัดมาครับ 2 เซตแรกเรานำก่อน แต่ก็ยังแพ้ มันน่าเสียดายมาก ความคิดเห็นคนถัดมาบอกว่า เมื่อความเกรงขามของคนไทยหมดสิ้นไป เราก็จะได้รับชัยชนะ ปัจจัยทางจิตใจยังคงเป็นอุปสรรคใหญ่ที่ผู้เล่นของเราต้องเอาชนะมัน หากเราต้องการชนะทีมชาติไทย จากความคิดเห็นนี้คนถัดมาได้เข้ามาตอบกลับว่า เจ้านายพูดถูก ส่วนชาวเวียดนามคนถัดมาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นแบบตัดพ้อ ฉันคาดการผลลัพธ์ไว้ล่วงหน้าแล้ว คอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่าเจอไทยแพ้ทุกที มีคนเข้ามาตอบกลับคอมเมนต์ดังกล่าวว่า เหตุใดการแพ้ของเวียดนามจึงเป็นเหมือนระบบนิเวศ มาต่อกันที่ความคิดเห็นคนถัดมาครับ ตราบใดที่คุณไม่สามารถปรับปรุงความคิดของคุณ คุณจะยังแพ้การแข่งขันอีกหลายนัด คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าทีมเวียดนามไม่มีความสามารถในการเล่นและเสียบอลอย่างต่อเนื่อง มันคือประสิทธิภาพที่ผิดปกติ ความคิดเห็นคนถัดมาครับ มันเป็นเกมต้องมีผู้ชนะและผู้แพ้ เวียดนามโชคไม่ดีเล็กน้อย แต่ไม่เป็นไร เราจะพยายามชนะในครั้งต่อไป จากความคิดเห็นนี้คนถัดมาได้เข้ามาตอบกลับว่าความซวยที่แพ้คนอื่น คนถัดมานะครับได้บอกว่าเซตที่ 1 และเซตที่ 2 เวียดนามนำ 4-5 แต้มแต่ยังแพ้เราอยู่ในระดับต่ำดังนั้นเราต้องมียุทธศาสตร์ชาติในการพัฒนาด้านกีฬาคอมเมนต์ถัดมาครับทัศนคติในการแข่งขันยังคงเป็นปัจจัยในการตัดสินใจความคิดเห็นคนถัดมาได้กล่าวว่าแนวรับยังเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าไทยดีกว่าจึงเล่นสบายกว่า คอมเมนต์ถัดมาได้ตอบกลับว่าประเทศไทยกำลังปิดกั้นการเล่นบอลเร็วของเราอย่างต่อเนื่องและทำให้เราช้าลงมากส่วนคนถัดมาได้เข้ามาตอบเสริมคอมเมนต์คนก่อนนะครับโดยเขาบอกว่ามันไม่ใช่การบล็อกที่ช้าแต่เป็นเพราะผลงานที่ดีของพวกเขาพวกเขาเล่นบอลเร็วตัดบอลสูงและมีข้อมือที่อันตรายรวมไปถึงการเล่นบอลที่คาดเดาไม่ได้ ความคิดเห็นคนถัดมาได้บอกว่าเวียดนามจำเป็นต้องยกระดับโค้ชในแง่ของความเชี่ยวชาญและทักษะเวียดนามสับสนมากในช่วงท้ายเซตจิตวิทยาของผู้เล่นไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุด จากความคิดเห็นนี้คนถัดมาได้เข้ามาตอบกลับว่าหวังว่าสหพันธ์ของเราจะเห็นสิ่งนี้หรืออย่างน้อยก็พบองค์ประกอบใหม่ๆแล้วมีอีกคนนะครับได้เข้ามาตอบต่อไปอีกว่าอีกไม่นานนักบรรดาเซียนทั้งหลายก็จะกระโจนเข้ามาพูดถึงโค้ชผู้ยิ่งใหญ่ในตอนนี้พวกเขาวิพากษ์วิจารณ์ผู้เล่นว่าไม่มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะติดตามโค้ชแล้วทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามนะครับที่ได้เข้ามาแสดงมุมมองหลังจากที่พวกเขาแพ้ทีมชาติไทย0-3 เซตมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถร่วมพูดคุยได้นะครับหากข้อมูลในการแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยการรับข่าวสารเพียงด้านใดด้านหนึ่งอย่างไม่รู้ตัวผู้รับอาจจะหลงผิดคิดว่ารับรู้ทุกมุมมองลองไตร่ตรองอีกครั้งและอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก็มีเพียงเท่านี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ